ค่ะ
วันนี้ถือว่าโอกาสดีและวันดีวันแห่เทียนเข้าพรรษา ปู่เทพก็ได้มาทำพิธีถวายเทียน
แม่น
ให้กับสำนักให้กับสำนักตัวเอง ให้กับครูบาอาจารย์ที่ตัวเองนับถือ
ครับ
นะ วันนี้ก็ได้มาถ่ายทำแล้วก็มาติดตาม ตัวเลขของแม่ครูดา
แม่น
ก็ได้ติดตามไปแล้วเลขของแม่ครูดาแต่อยากจะรู้ว่า ปู่เทพอาจารย์การมีตัวใดเด็ดๆมีตัวใดมาฝาก FC ทางพี่นิวทาง สาวเพชรนะ
นั่นเลย เออ
ธนาลีภักดีเพชร
เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง
พารวย เป็นเลขฝันหรือเลขอะไรเนาะปู่
ถ้าแม่นปู่เทพเว้าว่าเลขผีอยากกินปลาดุกสิเชื่อบ่
เลขที่อยากกินปลาดุกอีกแล้ว
ผีจะกินปลาดุก
มื้อนั้นให้52ออกย้อนหลังอิหยังนี่
ค่ะ
52 ให้18กับ19ออกย้อนหลังอิหยัง
ค่ะ 19
เรา
แม่นบ่
ค่ะ
มันตรงระดับตรงเป๋งบ่ล่ะเจ้าว่า แม่นเป๋งปังเลยคนถูก
แล้ว งวดที่แล้วให้ตัวใด
98
98 มันสิบ่มันบ่ได้มาออก98ย้อนหลังบ่เลย
ครับ งวดนี้พี่น้องอย่าลืมเด้
ฮะ
อย่าลืมเลยเลขไว้98 แต่ว่าเลขแน่ๆปู่เทพสิให้อยู่คือเลขเดี๋ยวสักครู่
อืม
ย้อนหลังก็คือปู่เทพให้คลิปของพี่นิว
ครับ
ค่ะ
แล้วก็นาลีแล้วก็หลายๆช่องไปก็คือ
ครับ
ค่ะ
5225เลขก็ออกตามตูดตามหลังมา
ตามหลัง
ค่ะ
ขับออกจะๆเลย ผมบอกว่ายังไงก็ตามหลังแน่นอน
ครับ
ค่ะ
และสุดท้ายปู่เทพให้81กับ19
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายมาออกตามหลังอีกคือ 1991นี่เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากๆเลย
ค่ะ
ครับ
FC ที่ติดตามผมอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นช่องพีนิวเขายังซื้อย้อนหลังเด้
ค่ะ
ครับผม
ได้พากันบริจาคซื้อเทียนซื้อหยังให้ปู่หลายๆช่องที่เพิ่นซื้อย้อนหลัง
ครับ
100คนน่ะ คนจะเชื่อปู่เทพอยู่10คนหรือ20คนที่เขาถูก
ค่ะ
19บ่อันสันพี่น้องเอ้ย
ครับ
ค่ะ
นะครับถือเลยซื้อ 8118 9119แค่นั้น
ซื้อย้อนหลัง
ถูกเลยกับเลขที่ปู่ให้คือ
ค่ะ
98ถ้ามันออก98นั้นเละเลยตูมเลย แต่งวดนี้ระวังเลขผีปลาดุก
ผีปลาดุก
อย่ากินปลาดุกอีก ก็คือ
ค่ะ
ผี
ย้อนหลังก็คือ98
98
ค่ะ98ไปเก้าบ่ออกบ่ได้มันย้อนหลังเพราะมันครบรอบพอดี
ค่ะ
คือวันที่16นี่เนาะ ครบรอบพอดีเลย
ครับ
ฉะนั้นผีตัวนั้นก็เลยมาให้ต่องวดก็คือ503พี่น้อง
503
แม่น50 03 503
ค่ะ
503มาให้ต่องวดก็คืองวดนี้
ครับ
งวดนี้นะงวดวันที่ 16 กรกฎาคมเนี่ยให้ต่องวดคือ 503
แม่นให้ต่องวด ครับ
03
03ถ้าเบิ่งว่ามันสิออกบ่ถ้ามันบ่ออก503ออก98เลยพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
จะให้ออก98ย้อนหลังไปโหลด
แม่นถ้าออก98ย้อนหลังจังไดก็ออกเลขผีกินปลาดุกนะครับ
เพราะว่า เลขพีกินปลาดุก ครูเทพไปเอามา
ครับไปเอามา
เลยไปเอามาเลยไปขอ
ครับงวดก่อนให้25มันก็ออกย้อนหลัง
อืม
อืม
เพิ่นก็ให้18กับ91มาเท่านั้นเองมันก็ออกย้อนหลัง
ครับ
ค่ะ
เข้า2งวด3งวดซ้อนนะครับพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เลข89พุ่นละ
อืม
ให้มา3งวดซ้อนแล้วคืองวดที่4เพิ่นให้มาคือ98เด้เมื่อกี้มันบ่ออกมันออก
ครับ
ค่ะ
91 ออกย้อน
อืม
บาดทีนี้งวดนี้เพิ่นให้มา 503 50กับ03ถ้าบ่ออก503ออก98เลยพี่น้อง
ส่วน ค่ะ ค่ะ
อืม
พี่น้องจับตาเบิ่งให้ดี
ครับ
ส่วนมากเลขปู่เทพสิออกย้อนหลังเนาะค่ะ
ย้อนหลังแฮง
ค่ะ ส่วนมากจะออกย้อนหลังเนาะ
ครับ เพราะว่ากำลังวันเมืองมนุษย์กับเมืองผีบ่คือกันในคุณประวัติ
ครับ
ค่ะ
มันในหลายอย่าง
ต้อง
มันเป็นโลกของความมืดอ่ะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆเด้
อืม
พี่น้อง FC ทำมากระจานเด้อ
ก็ ค่ะ
จะมากระจัด
98นะครับเฮาก็ซื้อ98กันไว้แต่เฮาอย่าลืม503
9
50กับ03เด้
503
ครับถ้าเบิ่งประวัติกับเพจพารวยกับนาลี
ค่ะ
นะครับทั้งช่องแฟนเพจนำแหน่
ค่ะ
YouTube นำแหน่ เพิ่นก็สิแวะมาถามปู่เทพเรื่อยๆปู่เทพก็สิยอถามพี่น้องอยู่ดอกว่า ได้ซื้อ98บ่
อืม
นะครับ
นะ
ค่ะ
คืองวดเมื่อกี้ผมก็ถามว่าได้ซื้อ91บ่เนี่ยเห็นว่าเนี่ย
อืม แน่
มันเป็นจังซั่นมันย้อนหลังตลอดพี่น้องเอ้ย
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นคนที่มีบุญกับปู่เทพเนาะ
ค่ะ
จังได๋ก็เข้า
บางคนเขาก็มีบุญย้อนหลังเพราะบางทีเขาเปิดไปเจอคลิปเนี่ยเขาอาจจะเคยถูก
จังได๋ก็
แล้วเขาก็เปิดไปเจออีกทีเขาก็เห็นตัวเลขนี้เขาก็ตาม
แม่น
ค่ะ
แม่น
มันก็อยู่ที่บุญบางคนทำบุญ มาแล้วก็บางทีมาเปิดเจอคลิปเราด้วย
แม่น
ก็อาจจะเห็นแล้วก็ได้โชคได้ลาภ
ครับนิ้วมือยาวสั้นบ่เท่ากันเด้บางทีล่ะ
กับปู่เทพ อ่า
ค่ะ
นั่นแหละ
ครับ
วาสนาเพราะว่าบางทีไม่รู้แต่ละวันแต่ละมื้อ
แต่ละเดือน
อ่า คนที่ลงคลิปลงช่องไปไม่รู้ลงเวลาไหน
ครับ
และคนมาดูไม่รู้ดูเวลาไหนและบางทีเลื่อนไปเลื่อนมามาเจอคลิปปู่เทพผ่านหน้าจอพอดีโป้งตาม
โป้งเลย ครับ
ปู่เทพเข้าบางคนก็เอ้า
ครับ
มันก็แล้วแต่บุญด้วยเนาะนะ
ครับฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมเด้อ ย้อนหลังให้ปู่หน่อย9889เท่านั้นเองตัวละพัน
อืม ครับ
ค่ะ
คูณพันบ่แพงดอกพี่น้อง
อ๋อ
อ่า
บ่ต้องเอาหลาย
ค่ะ
503กดไว้100คูณ100ออก
อ่า
ค่ะ
มาก็4-5 หมื่นเด้
อ่า
ค่ะ
นะครับอาจจะมีเงินใส่ปุ๋ยเด้ แม่นบ่ประวัติน้อ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะจังใดก็ต้องขอขอบคุณปู่เทพนำที่แบ่งปันนะครับวันนี้เนาะนะครับก็ถือว่าเป็นวันดีฤกษ์ดียามดีนะที่เราได้เดินทางมาที่สำนักของปู่เทพอาจารย์กานะครับที่ห้วยทับทันนะครับก็
แม่น
ค่ะ
ถือว่า ท่านก็ โปรดเลขให้มาเป็นตัวเลข
503 เลขปู่เทพมักสิเข้าแต่ย้อนหลังใดเลขผีอยากกินปลาดุกปิ้งงวดแรกออก52งวด2ออก91งวด3เหลืออยู่98และงวดนี้คือ503ครับ